สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติศาสตร์ของอเล็กซานเดอร์มหาราชกันนะครับ อเล็กซานเดอร์มหาราช ท่านเนี่ยได้ปกครองจักรวรรดิมาซิโดเนียในวัย 20 ปี อเล็กซานเดอร์มหาราช ท่านได้ทำการขยายดินแดน ไม่สิภายใน 12 ปี ท่านได้ทำการขยายจักรวรรดิจากกรีซถึงอินเดีย และได้ทำการต่อสู้ศึกสงครามทุกศึกที่ท่านเผชิญอย่างดุเดือดและสามารถเอาชนะมาได้นะครับ โดยที่อเล็กซานเดอร์มหาราชเนี่ยท่านเนี่ยได้ทำการเอาชนะอาณาจักรเปอร์เซีย หรือจักรวรรดิเปอร์เซีย โดยที่ว่ากองทัพของท่านเนี่ยมีน้อยกว่ามากหลายเท่าเลยนะครับ ตอนนั้นอเล็กซานเดอร์มหาราช ท่านได้ทำการสร้างเมืองกว่า 70 แห่ง และเชื่อมต่อวัฒนธรรมตะวันตกกับตะวันออกเข้าด้วยกัน โดยที่อเล็กซานเดอร์มหาราชท่านจากไปในวัยประมาณ 32 ปีนะครับ จบไปแล้วสำหรับประวัติของอเล็กซานเดอร์มหาราช สวัสดีครับ